สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับโรลลี่อีกแล้วนะคะ มาสำหรับเราวันนี้นะ เราอยู่ที่หน้าเกม มหัศจรรย์แม่น้ำไทยนะคะ ของค่าย พี จี นะ อ่ะ ไม่รู้ว่าไทยจะเป็นลูกรักของ พี จี หรือเปล่านะ ไปดูตารางการจ่ายกันก่อนนะคะ ตารางการจ่ายก็จะมีลักษณะประมาณนี้ ลักษณะ scatter จะเป็นคนพายเรือนะ แล้วก็ตัวแพงสุดจะเป็นปลาหมึกปลาหมึกย่างนะ มะม่วงชมพู่ไล่ลงมาประมาณนี้นะคะ อ่ะ ส่วนตัว Y นะจะเป็นตัว Y ที่ ตัว Y ที่ระบุเลขไว้นะ มันจะแตกไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะหมดนะคะ มีการซื้อ future ได้นะ อ่ะไอ้มีการซื้อ scatter ได้ scatter เมื่อกี้นะ สี่ตัวถึงจะเข้าหมุนฟรีนะคะ อ่ะวันนี้เราทุนมาเหลือจาก เหลือจากการทำคลิปเมื่อกี้นะ จากเกมเมื่อกี้เลย ขออนุญาตเริ่มที่ bet ห้านะเพื่อนนะ ทุนมาไม่ได้ไม่ได้เยอะนะ ทุนมานิดๆหน่อยๆ ไม่รู้ว่า scatter มันเข้าให้ไหมนะ เพราะว่าเกมนี้เขาค่อนข้างที่จะพูดกันเป็นเสียงเดียวนะ ว่า ยากมากนะเพื่อน ไม่รู้วันนี้โรสลี่จะได้ซื้อหรือว่า จะกดได้เองนะ แต่ถ้ามันจำเป็นต้องซื้อให้เพื่อนดูก็ก็ได้เสมอนะคะ ซื้อให้เพื่อนดูได้อยู่แล้วนะ เผื่อเป็นแนวทางหรือเป็นตัวอย่างให้เพื่อนก่อนนะ เผื่อคนอยากจะเล่นหรือไม่เคยเล่นได้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ นานไปพี่ เน็ตนานไปเปล่า โอเค ขออนุญาตกดเป็นเทอร์โบนะคะ เมื่อกี้ลืมแจ้งเลย เพื่อความรวดเร็วนะเพื่อน เราจะได้ดูแต่ช็อตที่มันแบบปุ้มปั๊มปุ้มปั๊มนะ เราจะไม่ต้องแบบ เบื่อเบื่อกันนะ อืมอืมแต่ตอนข้างนอกแตกดีนะเพื่อนว่าไม่ได้นะ สิบตรงกลางได้บ่ไม่ได้นะ โอเคประมาณนี้ขออนุญาตเพิ่มเป็นที่สิบละกัน มาดูกันว่าวันนี้ scatter มันจะมาให้เราเลยหรือเปล่าหรือจะให้เราซื้อนะ ฝากเป็นกำลังใจให้โรสลี่คนนี้ด้วยนะครับ มาละสองตัว สองตัวมาแล้วนะ สองตัวมาแล้วนะ scatter นะ โอ้โหมันมาสามพี่มันไม่มันไม่ถามสี่นะมันมาสามนะ เมื่อกี้นะ มาแค่สามนะอุ้ยแสดงว่า ไม่แน่นะอาจจะให้เราอยู่นะถ้าสมมติว่าเรากดเองนะเพื่อน ลองดูจนกว่าเราจะหมดความอดทนละกัน ได้สิบต่อแล้วก็ได้ได้ต่อนะเพื่อน ได้อะไรต่อเปล่า ได้ต่อนะดอกไม้ช่องแรกได้ไหม ไม่ได้ มา ภาพมันอาจจะช้าๆหน่อยนะเพื่อนๆก็ขออภัยด้วยนะคะ เน็ตอาจจะไม่ค่อยดีเหมือนเดิมนะ สวัสดีช่วงนี้ยาจกนิดหน่อยนะเพื่อนนะ อยากเป็นกำลังใจก็อย่าลืมกดไลค์นะ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้โรสลี่นะคะ โอเคเพื่อนลุย ไม้แรก หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวเพื่อน มันให้มาห้าตัว จริงๆมันสี่ตัวนะ สี่ตัวสิบสองหมุนนะ แต่มันให้มาห้าตัวเราได้สิบสี่หมุนนะ มาดูกันว่า ที่มันให้มา มันให้มา เราได้ เราจะใช้ได้จริงไหม โอ้โห ดอกนี้ แต่ว่ามาตัวเบาอะ ตัวถูกอะเพื่อน ทำไง ตัวถูกมาน่ะ อืม โหน มา อือไม่ต่อให้เรานะ เซ็งอะไรเมื่อกี้ อันนี้อยู่ที่คูณสี่นะคะ อันนี้เราอยู่ที่คูณสี่ กับอีกสิบหมุนนะ กับอีกเก้าหมุนแล้วนะ กับอีกแปดหมุนนะเพื่อน มาคูณห้าค่ะ เก็บอีกหกหมุนนะ โหยสิบไม่มา ไหลให้หน่อยดิพี่ โอ้โห ดอกเมื่อกี้สิบเต็มแผง แต่ไม่มาช่องสามนะเมื่อกี้ มา แต่พี่ก็ให้แต่ตัวถูกๆไง พี่ก็ให้แต่ตัวถูกๆไง โอเค เอได้บอกไม่ได้ ตอนนี้คูณเจ็ดนะคะ กับอีกหนึ่งหมุนสุดท้าย โอเค มาตามสเต็ปค่ะไม้แรก ไม้แรกมันต้องเป็นแบบนี้แหละนะเพื่อน จริง ไม้แรกก็จะเป็นประมาณนี้กัน ไม้แรกก็จะเป็นประมาณนี้เลย ขออนุญาตกดเล่นกดล้างไปก่อนนะ เผื่อมันสงสารมันจะกลับคืนมาให้เรานะ ได้โปรดสงสารฉันได้ไหม อืม ตัวเพลงมานะ แต่ว่าไม่มีตัวต่อนะ มา พี่ scatter พี่ไหลมาเองได้ไหมพี่ ไม่อยากกดหาพี่ไหลมาเองให้หน่อยได้ไหม ไม่อยากซื้อเลยว่าซื้อแล้วพี่ไม่จ่ายนะ มาได้เคอยู่ ได้อีกทีนึง สวย ได้อีกทีนึง อื้อหือ สวยดอกนี้ มันคืนมานะเมื่อกี้ อื้อหือ เมื่อกี้มันคืนเรามานะเพื่อน สองร้อยยี่สิบเอ็ดบาท คืนเรามาจากตอนที่เราไม่แตกใน free spin นะ แต่แต่ข้างนอกดีกว่าว่ะเพื่อน ข้างนอกแตกดีกว่าข้างในว่ะ แตกนอกอุ่นใจนะ แตกในอะไร แตกในอะไร แตกใน แตกในไม่ค่อยดีนะเพื่อน <laughs> เดี๋ยวเราจะขยับเบ็ดไหมคะ เดี๋ยวเราจะขยับเบ็ดไปข้างหน้า โอ้โห ตัวเบาอ่ะ มาตัวเบาอ่ะ โอเค ไหนๆก็ไหนๆขออนุญาตขยับเบ็ดให้เพื่อนละกัน แล้วอีกสักสามทีนะเพื่อน เราจะขออนุญาตซื้อเบ็ดนี้ให้เพื่อนดูนะ เกมนี้ภาพค่อนข้างดีนะ รู้สึกว่าภาพค่อนข้างสวยนะ ใช้ได้เลย โอเค เราไม่ชอบหน้านี้เลย <laughs> ขออนุญาตเดี๋ยวไปนิดนึงนะว่าไม่ชอบหน้านี้เลยก่อนจะซื้อ โอเค ลุย สิบสองหมุนค่ะเพื่อน ขอให้ไม้นี้มันได้นะ ดอกแรกเบา ดอกสองมาละ เคด้วยมา สิบมาต่อ อะไรมาต่อ ไม่มีต่อนะ <laughs> มาแค่นี้ เอามา เจมาอยู่ โอ้เอไม่ช่องหนึ่งนะ ไม่เอถ้าเอช่องหนึ่งนะ อันนี้คูณสี่นะเพื่อน อยู่ที่ผักกาดนะ อยู่ที่ เอ นะ ต่ออะไรอีก ต่อ เจ นะ สิบต่อนะเพื่อน สิบต่อ อะไรอีก หมดนะ งั้นต่อตอนนี้อยู่คูณแปดค่ะ คูณมาก่อนได้ไม่เป็นไร เอาคูณมาก่อนก็ได้พี่ เอาสองหมุน พี่อย่างเงียบ โอเค อืม เจ็บจี๊ดนะพี่ อืม เจ็บจี๊ดนะ โอ้โห ไม้นี้ก็อีกเช่นเคยนะครับ อ่ะ ก็ถือว่าเป็นอย่างที่เขาพูดจริงนะเพื่อน ว่าเกมนี้มันค่อนข้างที่จะเกลือสุดๆนะ ก็อย่างที่ที่เขาพูดไว้ ที่พี่กระเทยเคยบอกฉันนะ มันเป็นของจริงนะ นี่มาลองให้ดูแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวรอให้มันไหลให้เสร็จ เอ่อ อันนี้นะเพื่อนนะ ก็จะพอก่อนนะ ขออนุญาต พักไว้แค่นี้ โอเคค่ะ สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้โรสลี่คนนี้ด้วยนะคะ ไว้วันหลังนะคะ มีทุนมาหนาเราจะกลับมาแก้มันอีก สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ